สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ฟางอยู่ที่แบบบ้าน Mini Heart โครงการสิรัญญาโคมี่นิคมนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านสไตล์มินิมอลขนาดน่ารักน่ารักขนาดพอเหมาะ และยังมีขอดต้นไม้กลางบ้านพี่ฟางขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ บริเวณแรกนะคะก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ส่วนหน้าบ้านค่ะ ซึ่งเราก็ได้ลงหญ้าแล้วก็ลงไซเกาหลีนะคะ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อเพิ่มความร่มรื่นและความเป็นส่วนตัวให้นะคะ ค่ะแล้วก็ตอนในโซนนี้นะคะ ก็จะเชื่อมต่อมายังพื้นที่โรงจอดรถค่ะ ซึ่งมีพื้นที่ขนาดกว้างเลยนะคะ สามารถจอดรถได้ หนึ่งถึงสอง คันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยนะคะ ว่าภายในบ้านของเราน่าอยู่แค่ไหนค่ะ ค่ะสำหรับบ้านแฝดแบบ Mini Heart ของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ และสำหรับห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำภายในตัวให้ค่ะ ซึ่งติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ และถัดมาก็จะมาเชื่อมต่อกับโซนพื้นที่ว่างที่เราแบ่งไว้ให้นะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็สามารถตกแต่งทำเป็น walk-in closet ภายในห้องให้ได้ค่ะ เพราะว่าห้องนอนใหญ่ของเราเนี่ยทำไว้ค่อนข้างกว้าง เป็นบ้านสำหรับผู้ที่มีผู้สูงอายุหรือผู้ที่ต้องการห้องนอนด้านล่างนะคะบ้านแบบนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ค่ะและในถัดมานะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องโถงขนาดใหญ่ของเราค่ะ ซึ่งสามารถแบ่งโซนเป็นห้อง living dining ได้เลยนะคะ และห้องนี้ค่ะเราก็ออกแบบมาที่มีกระจกด้านข้างค่อนข้างเยอะนะคะ และเป็นกระจกช่องเปิดซึ่งสามารถเปิดรับแสงรับลมได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ และห้องนี้นะคะก็จะมาเชื่อมต่อกับโซนของห้องครัวของเราที่อยู่ด้านข้างหลังบ้านนะคะ ห้องครัวของเราก็จะแบ่งเป็นโซนแบบสัดส่วนชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็มีกระจกช่องเปิดปิดให้อีกนะคะ เพื่อป้องกันกลิ่นได้ด้วยค่ะ ค่ะ และในส่วนของชั้นบนของเรานะคะ ก็จะมีอีกทั้งหมดสองห้องนอนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและสำหรับห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนเล็กห้องแรกของเรานะคะ ซึ่งก็ไม่ได้เล็กเลยนะคะ มีขนาดกระทัดรัดพอเหมาะค่ะ ตรงโซนนี้นะคะ เราก็จะสามารถวางเตียงนอนได้เลยนะคะ แล้วก็จะแบ่งโซนมาทางโซนด้านนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นโซนของที่สำหรับวางตู้เสื้อผ้าหรือจะเป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ ยังมีพื้นที่ให้เหลือค่ะ พอออกมาจากห้องนี้นะคะ ก็จะมาเชื่อมต่อยังโซนของห้องน้ำกลางบ้านให้ค่ะ ห้องน้ำนี้นะคะ เราก็จะติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้พร้อมใช้งานหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนห้องนี้ก็จะมีกระจกเงาบานใหญ่พร้อมไฟซ่อนอยู่หลังกระจกให้นะคะ พอออกจากห้องน้ำเราก็จะเชื่อมต่อมายังห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องที่มีขนาดกระทัดรัดนะคะ ห้องนี้ก็จะมีกระจกช่องเปิดไว้ให้รอบด้านเลยค่ะ สามารถเปิดรับลมรับแสงธรรมชาติและยังเห็นวิวเขาด้านนอกด้วยค่ะ ก็พาชมครบทุกห้องทุกมุมแล้วนะคะสำหรับแบบบ้าน Mini Heart ค่ะสำหรับใครที่สนใจจะเข้าชมโครงการของเราและมาชมบ้านจริงของเรานะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่โครงการสิรัญญาโคมี่ได้ทุกวันเลยนะคะสำหรับบ้านแบบ Mini Heart ของเรานะคะ ตอนนี้เหลือเพียง สี่ ยูนิตสุดท้ายเท่านั้นค่ะ และสำหรับคลิปหน้าฟานจะพาไปอัปเดตแบบบ้านแบบไหน เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ